สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนนักแสดงสาวงานเข้าไปงานอาลัยแตงโมแต่โดนด่ายับคนคิดว่าเป็นกระติกนับเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ของวงการบันเทิงกับการจากไปของนักแสดงสาวแตงโมนิดาที่เสียชีวิตจากการพลัดตกเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยาเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาซึ่งเมื่อวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีพิธีไว้อาลัยแตงโมครั้งสุดท้ายมีเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงมาร่วมไว้อาลัยเป็นจำนวนมากทางด้านไอซ์อาทิตย์ชนันนักแสดงสาวชื่อดังก็ได้มาร่วมงานอาลัยแตงโมแต่งานนี้เธอถูกทักคล้ายกระติกผู้จัดการแตงโมซึ่งเป็นหนึ่งในห้าคนบนเรือที่เกิดเหตุด้วยโดยสาวไอซ์เล่าว่าด้วยความที่ผมตรงและยาวทรงผมคล้ายๆกับกระติกและมีความตาคมเหมือนกันวันไปร่วมงานอาลัยก็ใส่แมสด้วยมีชาวต่างชาติไลฟ์สดในงานในไลฟ์ก็มีคนเข้าใจผิดว่าเราเป็นกระติกโดนด่ายับเยินไปหมดมีคนทักมาใน ไอ จีว่าโดนด่าแต่ก็มีคนช่วยแก้ข่าวให้ว่าไม่ใช่กระติกคนละคนกันแต่เรื่องนี้เราก็ไม่โกรธเกิดความเข้าใจผิดกันได้อีกทั้งวันงานวันนั้นทั้งกระติกและไอซ์ก็ไปวันเดียวกันด้วยยอมรับว่าก็มีความคล้ายกันอย่างทรงผมท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ